สาเหตุก็เพราะว่า เชิญครับ สาเหตุก็เพราะว่า เดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนแปลงนะครับผมเชื่อว่าต่อไปเนี่ยด้วยวิทยาการทางด้านการแพทย์เนี่ยคนจะอายุเป็นร้อยปีนะครับไม่ไม่ตายเร็วครับ หุ้งกู้สองสองร้อยปีอาจจะอันนี้อาจจะตายก่อนได้ <laughs> นะครับ แต่ว่า แน่นอนที่สุดนะครับว่าไอ้ เทคโนโลยีที่พัฒนาไประบบของการแพทย์ระบบของเรื่องของยาเรื่องของ จีเนติกนะครับ เหล่านี้เป็นเรื่องที่สามารถที่จะทำให้คนเรามีสุขภาพแข็งแรงขึ้นอายุยืนนานขึ้นนะครับแต่ว่าแน่นอนถ้าเกิดว่าปรับตัวไม่ได้นะครับก็อยู่ได้อย่างไม่ค่อยจะเป็นเป็นสุขเท่าไหร่นะครับ ครับในแง่ของ True เองเนี่ยเราก็ผ่านวิกฤตมาหลายครั้งนะครับ เมื่อกี้คุณประเสริฐพูดถึงถึงไทยออยล์นะครับแล้วก็ คุณชัยก็พูดถึงอย่างอย่างโรงงานที่ผลิตไนกี้ใช่ไหมครับ True เนี่ยปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เนี่ย ถือว่าอยู่ในภาวะที่เราเรียกว่า วิกฤตเศรษฐกิจแล้วก็ True เองก็ต้องปรับโครงสร้างหนี้ถ้าพูดภาษาชาวบ้านเรียกว่าล้มละลาย นะครับคือภาวะหนี้สินล้นพ้นตัว นะครับไม่สามารถจ่ายคืนหนี้ได้คือพูดง่ายๆคือเจ้าหนี้คุมแหละครับเจ้าหนี้คุม นะครับ อันนั้นก็เป็นจุดจุดเปลี่ยนที่สำคัญนะครับที่ทำให้ True เองต้องหันกลับมามองตัวเองว่า ในแง่ของการที่จะต้องปรับตัวจะต้องทำยังไง หลังจากที่เราปรับตัวปรับโครงสร้างหนี้สำเร็จเนี่ย แล้วก็เราก็ต้องพูดถึงวิสัยทัศน์ พูดถึงความเปลี่ยนแปลง ที่จะสร้างความมั่นใจให้กับเจ้าหนี้ ว่าแล้วเราจะสามารถที่จะพัฒนาธุรกิจให้เติบใหญ่และสามารถที่จะคืนหนี้เขาได้อย่างไร อันนี้ก็เป็นจุดที่ที่สำคัญนะครับ ในคำว่า วิกฤตเนี่ยนะครับมักจะมีคำว่าโอกาส นะครับแล้วก็ในภาษาจีนเนี่ยคำว่าวิกฤตเนี่ยประกอบด้วยคำสองคำนะครับคำหนึ่งแปลว่าเปลี่ยนแปลง นะครับคำหนึ่งแปลว่าโอกาส เอาสองคำนี้มาประกอบกันในภาษาจีนเรียกว่าวิกฤต นะครับ นั่นหมายความว่าไงครับ ในความเปลี่ยนแปลงทุกอัน มีโอกาสอยู่ ในการเปลี่ยนแปลงเป็นโอกาส เสมอ นะครับอยู่ที่ว่าเราจะ เราจะมองมันในมุมไหนเพราะฉะนั้นผมก็อยากจะเริ่ม สิ่งที่เราได้เรียนรู้ในกระบวนการหลายปีที่ผ่านมาของการเปลี่ยนแปลงของ True Corporation ไม่ว่าจะเปลี่ยนจากโทรศัพท์พื้นฐานไปเป็น อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงไม่ว่าจะเปลี่ยนเข้าสู่ยุคของเคเบิลทีวีนะครับแล้วตอนนี้เข้ามาถึงยุคของเราเรียกว่าทีวีดาวเทียม นะครับซึ่งสร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นยุคของการที่เราจะปรับตัวจากมือถือ สองจี ไปเป็น สามจี เหล่านี้เนี่ยเราได้เผชิญกับความเปลี่ยนแปลง ความเปลี่ยนแปลงทางด้านของเศรษฐกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตต้มยำกุ้ง วิกฤตยุคต้นปี สองพัน นะครับ วิกฤตอินเทอร์เน็ตระดับโลกนะครับ วิกฤตในยุค สองพันสี่ ในเรื่องของ <coughs> วิกฤตกลุ่มสื่อสารทั่วโลก วิกฤตเมื่อปี สองพันแปด นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องของซับไพรม์ที่เรียกว่าแฮมเบอร์เกอร์ เหล่านี้เราก็มีการต้องปรับตัวมาเช่นเดียวกันอยู่ตลอดเวลานะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ในหัวข้อที่เราพูดกันถึงวันนี้ก็คือการบริหารสู่ความเปลี่ยนแปลงเพื่อการเปลี่ยนแปลงนะครับ อันแรกเลยคือต้องบริหารความคิดก่อนนะครับ เมื่อกี้นี้คุณบุญชัยพูดถึงว่าต้องมีสตินะครับ ความคิดบริหารความคิดก่อนว่าจริงๆแล้วคำว่าเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันคืออะไรนะครับ ขอสไลด์ถัดไปไอ้ตัวนะฮะแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นบอกว่าการบริหารอย่างมีเป้าหมาย มันต้องมีเป้าหมายนะครับ เรือมันต้องมีเข็มทิศ เรือต้องมีทิศทาง ต้องมี destination ว่าเราจะไปที่ตรงไหน แล้วเราเชื่อว่าตรงนั้นน่ะเป็นจุดที่เหมาะสมที่เราจะไปนะครับ บริหารโดยมีการมีส่วนร่วมนะครับ องค์กรใดก็ตามที่ไม่สามารถทำให้พนักงานหรือชุมชนใดก็ตามที่ไม่สามารถทำให้ลูกชาวชาวบ้านในชุมชนนั้นๆเนี่ยมีส่วนร่วมเนี่ยนะครับ ก็ยากที่จะพัฒนา เพราะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยอย่างที่คุณบุญชัยบอกคือเราไปบอกให้เขาเปลี่ยนไม่ได้ เขาเปลี่ยนเขาต้องเปลี่ยนเอง แต่การที่เขาจะเปลี่ยนเองเนี่ยคือเขาต้องมีความมีส่วนร่วมตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะ ตั้งแต่ในแง่ของความคิดจนกระทั่งไปถึงการปฏิบัติ อันนั้นเป็นทางทางเดียวเลยนะครับ ที่จะทำให้สามารถที่จะเติบโตไปได้พร้อมกัน และเปลี่ยนแปลงไปได้พร้อมกัน บริหารโดยคุณค่านะครับ เราเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็จริงแต่คุณค่าไม่ควรจะเปลี่ยน คุณค่าหลักๆ วัฒนธรรมที่สร้างสมมานะครับ เหล่านี้เป็นคุณค่าที่ทำให้เกิดความยั่งยืนในการที่จะเผชิญหน้ากับความเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวผมจะพูดในรายละเอียดมากขึ้นนะครับ บริหารโดยใช้ความรู้ ใช้วิทยาการนะครับ เหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ใช้ข้อมูลนะครับ เดี๋ยวนี้เรามีคอมพิวเตอร์และมีเทคโนโลยีทางด้านของการคิดคำนวณ เขาบอกว่าปี สองพันสิบสาม คอมพิวเตอร์ที่ฉลาดที่สุดในโลกจะมีความสามารถในการคิดคำนวณนะครับ ดีกว่าสมองมนุษย์ สองพันสิบสาม นี่เองนะครับ ดีกว่าสมองมนุษย์ ตอนนี้แค่เล่นหมากรุกชนะมนุษย์นะครับ แต่ว่าการคิดคำนวณอะไรหลายๆอย่างเนี่ยจะชนะอัจฉริยะของมนุษย์นะครับ บริหารโดยการใช้สิ่งแวดล้อมใหม่ ถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านเรียกว่าต้องปรับฮวงจุ้ยนิดนึง นะครับบางทีมันก็เหมือนกับกุศโลบายเหมือนกันนะครับ เหมือนกับกุศโลบายเหมือนกันอย่างผมเนี่ยตั้งพระพุทธรูปไว้ในห้องทำงานเนี่ยนะครับ พอเดินเข้ามาต้องไหว้ นะครับเดินเข้ามาต้องไหว้จิตต้องโน้มไหว้แล้วแต่ถ้าไม่มีพุทธรูปอยู่ในในห้องนะครับเดินเข้ามาอารมณ์เสียจากประชุมปุ๊บอาจจะยิ่งหงุดหงิด แต่พอเจอพุทธรูปปุ๊บหยุดคิด นะครับอันนี้ก็เป็น หลักของของของการบริหารสิ่งแวดล้อมนะครับบริหารโดยตัวอย่าง สังคมต้องมีตัวอย่างมีคนที่ดีมี วีรบุรุษ นะครับมีเคสที่ประสบความสำเร็จ เหล่านี้เป็นตัวอย่างบริหารโดยตัวอย่าง นะครับในชุมชนก็ต้องมีตัวอย่างที่ดีเช่นเดียวกันหรือไม่เช่นนั้นก็สร้างตัวอย่างขึ้นมานะครับ บริหารโดยผู้นำนะครับแน่นอนผู้นำมีบทบาทสำคัญมากทุกท่านที่นั่งอยู่ในที่นี้เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นผู้นำนะครับและท่านจะนำพา ชุมชนของท่านยังไงนะครับ สุดท้ายคือบริหารโดยการสร้างคน นะครับอันนี้เป็นทั้งหมดเก้าข้อด้วยกันนะครับ เริ่มจากข้อแรกเนี่ยนะครับบริหารความคิดความเปลี่ยนแปลง เท่ากับความไม่แน่นอน ความไม่แน่นอนเท่ากับความกลัวของคนเป็นส่วนใหญ่คนไม่ชอบความไม่แน่นอน นะครับคนชอบความแน่นอน เรามีอะไรก็ตามที่มาทำให้เราต้องเปลี่ยน ตารางเวลาของเราในวันนี้เราเริ่มหงุดหงิดแล้ว เราวางแผนไว้อย่างดีแต่มีปัจจัยนี้มาทำให้เรา นะครับต้องเปลี่ยนไปเราก็ หงุดหงิดแล้วอย่าง ผมเตรียมการประมูล สามจี เมื่อเดือนกันยาที่ผ่านมาที่ปีที่แล้วเตรียมมาอย่างดีเลยฮะเตรียมกู้เงินไว้เยอะเลยนะครับ เพื่อมาประมูลนะครับปรากฏว่าศาลปกครองยับยั้งการประมูล โอ้โหเรียกว่าหัวทิ่มเลยฮะตอนนั้น หัวทิ่มไม่เป็นท่าเลยเดินไม่เป็นเลยเป็นเดือนนะครับ ความเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาติมันเกิดขึ้นตลอดเวลาเอาง่ายๆที่สึนามิที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็ ขนาดญี่ปุ่นเนี่ยไฮเทคขนาดนี้ นะครับเทคโนโลยีสูงขนาดนี้เจอสึนามิมามากกว่าทุกประเทศในโลก ก็ยังตั้งรับไม่ทัน นะครับ ก็ยังไม่สามารถคาดเดาได้อันนี้คือความเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ในเวลาเดียวกัน มันอยู่ที่ความคิดครับ มันอยู่ที่ความคิดความเปลี่ยนแปลงก็คือโอกาส